และช่วงที่ผมบอกเอาไว้ว่าอย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับเพราะว่าหลายคนคงสงสัย เดี๋ยวนี้เราให้นักกีฬาได้เดินไปขอบคุณกองเชียร์นะครับ เขียวหวานต้อนรับนักกีฬาหน่อยส้มเปรี้ยวส้มเปรี้ยว ความสนุกของเรายังไม่หมดนะครับ หลายคนสงสัยว่านักกีฬาบางคน ช่วงเตะลูกโทษหายไปไหน หลายคนสงสัยว่านักกีฬาของฉันทำไมไม่ลงมาเตะลูกโทษ เพราะว่าพวกเขาจะต้องไปเตรียมตัวโชว์ซุปตาร์ปาร์ตี้ ใครมีกล้องเตรียมกล้องไว้ดีชาร์จแบตไว้พร้อม เลนส์มีเท่าไหร่เตรียมใส่ลงไปเพราะว่า ช่วงท้ายของเราจะเป็นโชว์